สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้ผมครบสองเดือนแล้วครับ วันนี้ผมครบสองเดือนแล้วครับ เป่าเค้กแล้วครับ สวัสดีทุกกูทุกคนเนาะจ้ะเนาะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรอกจ้า สวัสดีค่ะ ฝนตก ตกแน่ ตกแน่ หยุดแน่ กินนมพึ่งอิ่มจ้ะ กินนมพึ่งอิ่ม หาคนหยอกดิพี่น้อง เอานอนอีกว่านอนจ้ะ หาคนหยอก ว่ามีคนหยอกพากันนอนหมดแล้วใหญ่กันนอนพอกันนอนหมดแล้ว หนาวแล้วจ้า ก็เริ่มหนาวอยู่ เริ่มหนาวแล้ว ฝนตกน้ำก็เลยหนาว อากาศเย็น ท่านได้อาบน้ำอยู่จ้ะหนู <laughs> หนูยังไม่ท่านได้อาบน้ำเลย ได้อาบให้แต่หมาน้อย รอให้พี่สาวเพิ่นตื่นพุ่นละจ้าจังสิได้อาบ นี่พ่อเพิ่นจะไปกินอัน พิซซ่าอัน น้ำอัน นักการเมือง เพิ่นได้ไปนอนเอาแรง แม่กับลูกอยู่บ้าน เราไม่ไปครับ คนเยอะครับ หนาวด้วยครับ ตอนนี้อิตาลีกี่โมง สี่โมงแล้วแองจ้ะ สี่โมงเย็น สวัสดีค่ะ คุณ นีรนุช คุณบีบีสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกเจ้า กัน กันมีคนหยอกนี่ มันหันยากแล้วพี่น้องว่ามีคนหยอก เอาไปนอนยากให้ ก็เลยลูกพามาไล่สดซะต่อ <laughs> เพิ่นขาเพิ่นปิ้วปิ้วอยู่เพิ่นอยากออกก่อน คักโพด มื้อเช้าพาไปอำเภอแป๊บหนึ่งจ้ะ ไปเอาเอกสารเพื่อจะมาทำพาสปอร์ต ก็จะพาไปถ่ายรูป เฮ็ดเอาอยู่บ้านก็ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> มันเฮ็ดเอาอยู่บ้าน Photoshop อยู่บ้าน ถ่ายรูปเพิ่น แต่บ่แน่อาจจะไป เอาอันไปถ่ายเอาอยู่อัน ยากแล้วพี่น้อง ถ่ายรูปยากเด็กน้อยเนาะ ถ่ายรูปติดพาสปอร์ต <laughs> การก็อุ้มก็ ก็ถือว่านั้นแน่อยู่จ้า <laughs> อุ้มโดนก็บ่ไหวได้คือกันล่ะ เอกสารไปเตรียมมาแล้วจ้ะเหลือแต่เอกสารพ่อกับแม่ก็ถ่ายเอกสารก็อยู่บ้านนี่แหละ เฮ็ดเอาอยู่บ้านหมด อาทิตย์หน้ามื้อใดฝนเซาตกก่อนจั่งสิพาไปเพราะว่าเพิ่นเปิดฮอดแค่ฮอดเที่ยงเนาะจ้ะหม้องเฮ็ดพาสปอร์ต บ่ได้จองคิว ถ้าผู้ใหญ่ไปต้องจองคิวจ้ะแต่ว่าเด็กน้อยต่ำกว่าสิบสองบ่ได้จองคิว <laughs> เอ้ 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 บ่ทันได้ไปชั่งน้ำหนักพี่น้องสองอาทิตย์แล้ว ปกติสิบวันไปครั้งหนึ่ง มันสิไปฉีดวัคซีนก็เลยว่ารอไปอั่น ชั่งน้ำหนักเที่ยเดียวเนาะจ้ะวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ไปหาหมอ ก็จะไปวัดความยาวความสูง ก็ชั่งน้ำหนักนำก็เช็คสุขภาพนำ จะกลับไทยเมื่อไหร่คะ เบิ่งไว้ประมาณกลางๆประมาณยี่สิบยี่สิบอ่ามกราจ้ะถ้า ถ้าชัวร์เนาะ รอไปเฮ็ดพาสปอร์ตบักหลาน้อยก่อนจั่งสิได้จองตั๋ว เป็นตา <laughs> กึก คักดิ้นหนาวนะ <laughs> อยากอยู่บ่ซื่ออยู่บ่สุขพี่น้องอยู่จั่งซี้ล่ะ โทรหาตากับยายทางไทยก็อยู่จั่งซี้ล่ะ หยอกเพิ่นหยอกก็ยิ้ม จักเห็นบ่เห็นก็ยิ้มหัวอย่างเดียวแต่เห็นอยู่ดอกพี่น้องใกล้ๆนี่เห็นอยู่ <laughs> เอ๊ะคอยังทันได้แข็งคักเนาะจ้ะพุ่นขาเพิ่น ขาเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆจักเที่ย สิไปไสลูกสิไปไทหาสิไปไทหาทุกคนติ แต่แม่พาไป ตายายเพิ่นโทรหาซุมื้อพี่น้องโทรวิดีโอคอลซุมื้อเนาะจ้ะเพิ่นสิเอาไปอยู่นำเพิ่นว่า <laughs> ตาสิเอาไปอยู่นำกับยาย หมดเอาไปห่อหมกซอย เมื่อใดหนูยากหนูบ่ได้โทรไปเพิ่นก็โทรมาพี่น้อง <laughs> บ่เห็นหนูโทรไปเพิ่นก็โทรมาเลย <laughs> โทรมาก็สิว่าคือสิยากน้อบ่เห็นโทรมาเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ มื้อเช้าเพิ่นโทรมากำลังแต่งตัวให้พาไปเฮ็ดพาสเอาเอกสารอยู่อำเภอพอดี กลับมาจั่งมาโทรหากัน หนังสือพัฒนาการมาอ่าน อันเพิ่นอันหมู่เพิ่นก็ซื้อนิทานซื้อหยังมาฝากอยู่พี่น้อง เป็นภาษาบ้านเพิ่นน่ะจ้ะภาษาอังกฤษแหน่ภาษาอิตาเลียนแหน่ โอ้ยนี่กินนมแล้วก็หาวนอนต่อประเทศ ตื่นโดนแล้วจ้ะ ตื่นประมาณบ่ายสองนี่แหละ บ่ายสองกว่าๆอย่างนี้เพิ่นบ่ค่อยอั่นนอนดูโดนโดนตื่นขึ้นมาเล่นจักชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่นก็จั่งนอน แต่ยามมื้อคืนนอนดีอยู่จ้ะ เมื่อคืนบ่นอนเมื่อคืนนอนประมาณ เที่ยงคืนนี่แหละ <laughs> อันเพิ่นหาหมู่หยอกแม่เอานอนแล้วบ่นอนเอื้อยเพิ่นได้เอาเข้าไปเล่นในห้องนำ ไปหยอกกันในห้อง แล้วเพิ่นอยากนอนเพิ่นได้ไห้ เล่นไปจักชั่วโมงหนึ่งเพิ่นได้เมียติ เอื้อยเพิ่นได้มาส่งนะจ้ะเอาเอาเอาเข้าเต้า ดูดนมหลับคานมเลยบัดทีนี้ <laughs> ดีอยู่ยามมื้อคืน หมู่เมียขึ้นมาก็กินนมกินนมแล้วก็นอนต่อ นะจ้ะ ถ้าถ้าแข็งแรงก็สิอันได้รถอิหยังเนาะพี่น้องรถล้อเนาะล้อลากให้ให้ถ้านั่งได้นะ ถ้านั่งเป็นเนาะ เอาล้อมาให้อันรถถีบรถยันไปปิ้งปิ้งปิ้งคือบ้านเฮานี่ ก็สิไปดีค่ะก็สินำคุบเอาคืออิหยังนี่แหละ อืม แอะ แอะแอะ ช่วงวังหันวังใดๆนั่นตกแห้งอยู่พี่น้องอันนี้ก็เศร้าแล้ว กับปกตินะจะอาจจะเป็นที่กล้องอาจจะเป็นกล้องใกล้หรือเปล่าได้เป็นก็จังตัวใหญ่ แต่ว่าความยาวยังบ่ทันได้วัดอยู่จ้ะ วันที่ยี่สิบสี่นี่นะอาจจะได้วัด ถ้าว่าไปหมองชั่งน้ำหนักเพิ่นบ่วัดอัน วัดขนาดวัดส่วนสูงให้เนาะจ้ะ ถ้าไปหาหมออยู่นี่เพิ่นก็วัดให้ตรวจสุขภาพแล้วเพิ่นวัดให้พร้อม เสียตัวนี้ก็เกินแล้วตอนใส่ตอนแรกเกิดใส่น่ะอันตัวใหญ่ <laughs> ตัวตัวใส่แรกเกิดเนี่ยรวมรวมเลยจ้ะ <laughs> อันนี้เกินแล้วนี่ <laughs> ถ้าสิอัน ชุดใดที่ใส่บ่ได้ก็ ซื้อใหม่นะจ้ะหรือว่าอันหมู่เพิ่นซื้อมาฝากแหน่ก็จะเก็บว่าจะเก็บกลับไปไทย เอาไปให้คนอันหมู่อันให้ให้คนที่เพิ่นอันมีลูกอยู่ไทยเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็ให้เพิ่นผู้ใดมีท้องผู้ชายก็ให้เพิ่น ขนไปก็สิบ่ บ่ขนไปหลายหรอกพี่น้อง อันชุดที่ซื้อใหม่ๆนี่แหละจ้ะบ่มีชุดเก่าหรอกอันชุดเก่านั้นน้องสาวเพิ่นก็สิเอาคืนไป อันชุดเฮาที่เฮาซื้อหรือว่าหมู่ซื้อให้ก็สิขนไปไทย อันใดที่ใส่บ่ได้แล้วเนาะจ้ะ เอาเพื่อผู้ใดเพิ่นอยากได้ <laughs> เพราะว่าใหญ่ไวเนาะพี่น้อง อืมใส่ประมาณสามสี่เทื่อจั่งซี้ก็บ่ได้ใส่อีกแล้วจ้ะ ดีครับผมก็จะไปซื้อเอาที่ไทยครับผมจะไปซื้อชุดชุดที่ไทยด้วยครับถ้าผมจะไปไทยผมได้ไปไทยผมจะไปซื้อชุดที่ไทยครับ ไปก็บ่เอาหยังไปหลายพี่น้องเพราะว่ามันไปก็ยากเทิงลูกเทิงสามีเนาะจ้ะ ก็สิเอาเสื้อผ้าก็สิไปซื้อเอาอยู่เมืองไทยพู้นล่ะ ตัวละร้อยสองร้อยใส่ พออาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่ง ก็สิเอาไปนำจักสองสามชุดนี่ล่ะจ้ะ พอได้พอก่อนได้หาซื้อชุดใหม่ หาซื้อตัวละร้อยสองร้อยใส่เอา ไปแป๊บเดียวบ่ได้ยาก <laughs> น้องชื่อน้องมิกกี้ครับผม น้องมิกกี้ครับผมหาวเลยพี่น้อง แล้วก็สิได้เอาไปนอนอีกจ้ะเพราะว่าเพิ่นเล่นโดนแล้วเนาะ บ่แม่นหยังหรอก ขี้แตกนะพร้อม กับเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนหยังให้กินนมแล้วก็ขี้แตก <laughs> ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ก็เลยมานั่งไลฟ์สด ซ้ำให้เพิ่นอัน อยากนอน เล่นไปเล่นมาเมื่อยเพิ่นก็อยากนอน แข็งแรงตัวไวขอบคุณครับวันนี้ บักลา จะเลี้ยงง่ายแท้ ถ้าอยู่ใกล้นะ ก็เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะเลี้ยงง่ายก็ให้เฉพาะเวลาปวดท้องหรือว่าขี้แตก เท่านั้น แล้วก็บ่อยากนอนอยากเล่น ตาก็จะหน่วยใหญ่อยู่จั่งซี้แหละ คันเพิ่นบ่อยากนอน ติ๊ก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  ติ๊ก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  ติ๊ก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  อืม อืม อ่า มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้บ่ยิ้มอ้า สวัสดีครับก่อนโอ้ยก็สิเบิ่นไปไสเนาะ อืม แม่ก็บ่อยากเอาเดะล่ะ หอมเอาบ่ยิกบักหลายเชียว <laughs> ถึงใจแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปจ้าแต่มีโอกาสมีเวลาก็จะถ่ายคลิป เนาะจ้ะ ส่วนมากก็จะไลฟ์สดเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือจั่งซี้ล่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะมันเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่สุดเฮ็ดบ่แล้วลางเที่ยก็เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> ลูกชายน่ารัก สอนลูกชายพูดไทยทั้งไทยทั้งอีสานนะจ้ะหนูเว้าไทยกับอีสานกับลูก สามีจ่มให้อยู่ว่าเว้าอิตาเลียนได้ว่าเว้าโลด ให้คุณเว้าโลดภาษาอิตาเลียน นะบักหลา เวลาไปไทยก็แปลให้ป๊าป๊าฟังติ คนไทยคนนี้เพิ่นเว้าว่าจั่งใดติแปลให้ป๊าป๊าฟังติบัดนี้ ไปไปถ้าไปยี่สิบมกรา บักหลาน้อยก็จะครบ ห้าเดือนพอดีเนาะจ้ะ อืมหาวแล้ว เลยหลงรักเลยลูกขอบคุณครับ สุดหล่อของป้า <laughs> ป้าป้าตีนะจ้ะสวัสดีครับป้าตี ขอบคุณครับป้าตี มองโทรศัพท์อย่าเลยโทรศัพท์ อันพ่อเพิ่นอันเปิดวิดีโอให้เบิ่งพี่น้องวิดีโออันในโทรศัพท์นะวิดีโอการ์ตูนอันเพลงกล่อมกล่อมเด็กน้อยแล้วมันก็มีวิดีโอนำเนาะเพิ่นก็จ้องเบิ่งนี่หนูเลยจ่มให้ว่าอย่าให้ลูก <laughs> อย่าให้ลูกเบิ่งไว้หลาย แต่ว่าก็เบิ่งเฮ็ดคลิปจั่งซี้เพิ่นก็เบิ่งอยู่ เบิ่งแหน่แยกนี้แหน่ แก้มนะขอหอมหน่อย หอมเลยครับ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  รับแก้มครับ <laughs> คอยังไม่แข็งมากเลยครับคอยังไม่แข็ง ลูกสาวเรียน ชั้นลูกสาวเรียนภาษาจ้ะบ่ได้มีชั้นเรียนภาษาพื้นฐาน เพิ่นอั่นเปลี่ยนตัวครูเปลี่ยนไปเป็นวันจันทร์กับอังคารเนาะจ้ะปกติอังคารกับพุธเพิ่นเลยว่าอั่นอาทิตย์หน้าครูเปลี่ยนเป็นจันทร์กับอังคารแทน วันจันทร์สามีหนูมีธุระเข้าเมือง เพิ่นว่าไปส่งได้อยู่แต่ว่าขากลับหนูอาจจะไปรับเอา พาบักหนาน้อยขี่รถไปรับเอา รับเอาพี่สาว ให้อ่านหนังสือ ซื้อหนังสือไว้เลยแม่นก <laughs> จ้า ท่านน่ะไป แต่แนวอยู่แนวกินก็หมดแล้วพี่น้องว่าท่านน่ะไปอยู่ปกติก็ไปทีละเที่ยช่วงอาทิตย์นี้แบบฝนตก ฝนตกเลยบ่พาบ่อยากพาบักหลาน้อยไป แข่งฝนออกข้างนอกปานใด มีหยังก็กินไปก่อนจ้ะเก็บของในตู้เย็นเคลียร์ออกกินก่อน มาฮอดตกฮอดวันอาทิตย์ แต่ว่าช่วงไรนั้นเห็นแดดเห็นเห็นสว่างมาอยู่จ้ะแต่ว่าก็มืดมาอีกแล้ว เพิ่นนอนดีดปิ้งปิ้งอยู่พี่น้องดีดนอนคันนอนอยู่อั่นที่นอนจั่งซี้ก็ยันปิ้งปิ้งขากับมือนี่บ่อยู่ซื่อซื่อจักเที่ย <laughs> เบิ่งพู้นเบิ่งพู้นเห็นบ่ขา ไปบืนไปบืนไปบืนไปครับ บืนไปครับ บืนไปครับ อยากยืนแล้วเดะพี่น้อง อยากยืนแล้ว อยากยืนแล้วครับ อยากยืนแล้วครับอยากยืนแล้วครับมาจับหางเที่ยก็อยากยืน เหมือนตุ๊กตาเลย เพิ่นนอนนอนบ่ค่อยได้ดีดอกพี่น้อง พอพอเพิ่นเว้าโทรศัพท์แรงมันก็ตื่น บ่แม่นเว้าดอกจ้ะร้องเอา <laughs> ร้องเอาร้องเอาคุยโทรศัพท์ ได้ฮ้ายกันอยู่ห่าลางเที่ย <laughs> บอกว่าเวลาลูกนอนห้ามเว้าโทรศัพท์หนูหนูหนูได้ตั้งเป็นกฎไปเลยว่าเวลาลูกนอนห้ามคุยโทรศัพท์แต่จะคุยออกไปคุยนอกบ้าน ดูน้องทุกคลิปเลยขอบคุณค่ะ
Hanno allungato di un anno, mi hanno detto.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมก่อน น้องง่วงนอนหรือยังลูก ผมง่วงนอนแล้วครับ ผมง่วงนอนแล้วครับ โอ้ย ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับ ดูหน้าผมสิครับ ผมอยากนอนแล้วครับ <laughs> ผมง่วงนะครับ แล้วผมก็อยากเลาะครับ ง่วงแต่อยากเลาะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับก่อนลูกขอบคุณทุกคนนะครับก่อน ขอบคุณสำหรับความรักความเมตตานะครับผม ขอบคุณครับที่เอ็นดูผม หนูต้องรักทุกคนนะลูก หนูต้องรักทุกคนนะลูก ไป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 แล้วพี่น้องจ๋าง่วงนอนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย <laughs>